นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า เมื่อโกหกแล้วต้องโกหกตลอดไป จากประสบการณ์ของผมที่เคยมีคดีกว่า ยี่สิบ คดี การพูดความจริงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด หากเริ่มต้นด้วยการโกหกในชั้นตำรวจ ก็ต้องโกหกต่อไปในชั้นอัยการศาล เมื่อมีคดีความเกิดขึ้นทุกคนต้องการเอาตัวรอด โดยเฉพาะคดีดังๆที่อยู่ในกระแสสนใจของสังคม ไม่ว่าคดีลุงคดีหวย หรือคดีที่ทุกคนสนใจในขณะนี้ มันเกิดความเครียดทำให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกไม่พูดความจริง หรือพูดความจริงผสมความเท็จ แต่คดีที่มีผู้เกี่ยวข้องเกินสองคน หากเลือกจะโกหกแล้ว ก็ต้องโกหกให้เหมือนกัน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะจะต้องมีคนใดคนหนึ่งหลุดยิ่งบางคดีดันมีกันตั้งห้าคน ตอนแรกก็ร่วมมือเตรียมกันโกหกอย่างดี แต่พอตอนหลังเห็นท่าไม่ดี จะมีคนพูดเพื่อเอาตัวรอดตามสันดานของคนมีคดีที่มักโทษคนตาย ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด นี่เป็นเพราะตอนเกิดเหตุตกใจเลยไปขอคำแนะนำจากผู้รู้แท้ๆ ถึงได้คำโกหกที่ไม่สมเหตุสมผล ไม่มีตรรกะ ตอนนี้ความซวยกำลังจะมาเยือนหากมีใครคนใดคนหนึ่งเกิดกลัวยอมพูดความจริงขึ้นมา จากเดิมที่ไม่จะติดคุก เพราะเป็นแค่คดีประมาท คราวนี้จะติดคุกเอาเพราะข้อหาให้การเท็จ ส่วนคนที่เหลือแม้จะนั่งยันนอนยันว่าที่พูดมาก่อนหน้านี้เป็นความจริงแล้ว ท้ายสุดก็จะโยนกันไปมาพากันลงเหวหมด ถ้าพูดความจริงเสียตั้งแต่แรก คงไม่ซวยแบบนี้ เพราะการพูดความจริงจะให้พูดอีกกี่ครั้งก็ย่อมเหมือนกันทุกครั้ง แต่หากเลือกพูดโกหกก็ต้องโกหกตลอดไป เอาตามสุภาษิตผมดีกว่า สู้ติดแน่ แพ้ติดนาน สารภาพติดพอประมาณ ขณะเดียวกันวันที่ ห้า มีนาคม นายชูวิทย์ได้กล่าวในการไลฟ์สดกับนายสรยุทธสุทัศนจินดา เกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ว่าไม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไปฉี่ท้ายเรือ แม่น้ำไม่ใช่กลางทะเล ร้านอาหารเต็มไปหมด โป๊ะเรือให้ขึ้นมากมาย ไม่จำเป็นต้องไปฉี่ท้ายเรือ ทั้งไม่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรมล้านเปอร์เซ็นต์เช่นกัน เป็นอุบัติเหตุโดยประมาทแน่นอน ไม่ใช่รับงาน entertain รวมทั้งโดนลวนลามก็ไม่จริง คงจะเป็นการไปเที่ยวกันจริงๆและเกิดอุบัติเหตุ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมไปบอกว่าไปฉี่ ควรพูดตรงไปตรงมาก็จะจบ กลับตัวไม่ทันแล้ว สำหรับแม่ของแตงโมกำลังอยู่ในภาวะสับสนและเสียลูกไป โมโหเพื่อนลูกที่หวังดี อย่าไปตัดสินอารมณ์ของคนที่เสียลูกไป
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ